ประสบการณ์ Deep Blue Station สยามไปมาแล้วครับทุกคน และตอนนี้ใครอยากไปแบบสยาม Sold Out แล้วนะครับ บัตรไม่มีเหลือแล้วครับ บอกเลยว่ามันเป็น Immersive Sleeping Experience ที่แบบเฮ้ยโอเคนะทุกคน และนี่ครับสยามจะมาบอกเล่ากันว่าไปมาแล้วเป็นยังไงสำหรับคนที่
ถึงเวลาออกเดินทางสัมผัสภาพที่ของเรานะคะ
กำลังจะไปนะเขามีถึงวันที่ 23 นะครับ
ช่วงเวลาที่เราดับไฟทั้งหมดออกเดินทางได้เลย
นี่เลยเขาจะให้ตะเกียงมา 1 อันครับ แล้วก็แบบมี Amino Night Kit มา 1 ซองถุงใหญ่ๆเลยนะ ข้างในก็แบบมีตัวของผลิตภัณฑ์ให้เราไปทดลองที่บ้านด้วย แล้วก็จะกินที่นี่เลยก็ได้ครับ เขาจะให้เราเข้าไปสู่บรรยากาศ เขาจะมีอยู่ 4 สถานีนะ ซึ่ง 4 สถานีนี้แหละฮะ ก็แบบจะทำให้เราแบบค่อยๆผ่อนคลาย จะบอกว่าข้างในกลิ่นหอมมากทุกคน
จบลงที่ดินแดนยามเช้าที่สวยงาม
สยามชอบ สิ่งเดียวคือกลิ่น <laughs> ทำไมเรื่องอื่นเราเป็นยังไง
ปลุกกายใจให้พร้อมเริ่มวันใหม่
เนี่ยไอ้ 4 สถานีตรงนี้แหละ คือมันจะค่อยๆแบบเหมือนกับพาเราไปผ่อนสบายหัว แล้วก็ค่อยๆผ่อนร่างกายออกมาแล้วคราวนี้ก็ค่อยๆหลับ
ถึงเวลาออกเดินทาง
แล้วก็ค่อยหลับลึกนะ
ขอให้ท่านผู้โดยสารเอนหลังไปสูดลมหายใจเข้าทางจมูก
แต่คราวนี้ที่แอบผิดหวังนิดนึงก็คือแบบเฮ้ย มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นอะ คือแบบมันมีเนี่ย คือมีหน้าจอให้เราเห็นเว้ย แล้วก็แบบวนๆประมาณเนี้ย
1
แต่ไฟข้างบนน่ะ ตัว LED มันน่าจะมีลูกเล่นมีอะไรให้เรามากกว่านี้เว้ยทุกคน
2
เราก็แอบคาดหวังไปเปล่า แต่คราวนี้ก็ได้นอน <laughs> สิ่งสำคัญคือได้นอนทุกคน คือแบบได้นอนแบบฟินๆเลย แล้วก็กลิ่นหอมมาก ชอบตรงนี้ แล้วก็แน่นอนครับผมตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย
ล้อมขอบฟ้า
เดี๋ยวจะเอากลับไปกินนะกินแล้วครับผม
จงรับพลังของเช้าวันใหม่นี้ไว้ในหัวใจเพื่อเริ่มต้นวันด้วยความสดชื่นอย่างพลังบวกในทุกวัน
เฮ้ย หลับลึกดีว่ะ หลับสบายดีมากเลย บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะถ้าใครที่กำลังจะไปนะฮะก็บอกเลยว่าคุณได้ไปนอนฟินๆนะทุกคน แต่ถ้าคาดหวังว่าแบบจะมีแสงสีเสียงอลังการลอยนู่นลอยนี่โนฮะ
แล้วพบกันใหม่เมื่อรัตติกาลเรียกหา
มีแค่นี้แหละครับนี่ไปกินกันนะ
ขอให้ทุกคืนของท่าน
Amino Night นะ